สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับ เราจะไม่ได้มาเล่นอะไรครับแต่แค่จะมาบอกเรื่อง UHC นะครับผม วันที่ 8 นะครับผมเราจะมีการแข่ง UHC Star Fighter นะครับผม ผมอยู่ทีมสีฟ้ากับซูเปอร์โนวานานานะครับผมส่วนทีมแดงก็จะมี คาโอเกมเมอร์กับ ใครวะ กับแฟงอะไรใครอีกคนนี่แหละครับ ผมลืม ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผม เพราะว่าเนี่ย มันมีอันนึงแป๊บหนึ่ง ไว้เป็นลายของผมนะครับผม อีกอันนึงอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่นี้สิ นี่ครับ อันนี้ครับ ซึ่งอันนี้ครับ เขาก็จะให้ผมเล่นด้วยนะครับผม แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้คือซีซั่นแรกของเขากันนะครับผมคือ ผมได้เล่นเดือนหน้าครับผมแต่ครั้งหน้าไม่รู้นี่จะวันไหน <laughs> ก็ฝากติดตามผมทั้ง UHC 2 อันนี้นะครับผม UHC Thailand กับ UHC Star Fighter นะครับผม UHC Star Fighter ของผม มันจะแยกเป็น15 นาทีต่อ คลิปหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับกลุ่มนี้ นี่ครับ รายละเอียดนะครับผม สามารถอ่านได้เลย หนึ่งเวลาจำกัดแค่ 15 ต่อวันนะครับ ผู้เล่นต้องอยู่ห่างจากจุดเกิดอย่างน้อย 16 บล็อก ตีกันแล้วเก็บของได้นะครับผม เกิดเขาบอกให้ถึง 10 วันนี่ครับ นี่ครับแค่ 4 คนนี้ครับผม คาโอเกมเมอร์กับแฟรงค์อยู่ทีมแดง โฮชิโซล่ากับผมนี่จะอยู่ทีมฟ้านะครับผม ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู ID ไลน์ผมก่อนนะครับผม นี่ส่วนนี้นะครับ ID ไลน์นะครับผม ใครจะ add ก็ add ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้ นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์นะครับชอบมากกด sub สำหรับอันนี้ก็ อะไรนะลืม แล้วอ่ะ ก็นับก็ขอบคุณมากครับ